Coming soon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ กลับมาเจอกันแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะกับน้ำกัญญ์กุลณัชปัญญากิตินันท์ในรายการ Coming Soon นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปอัปเดตผังตารางหนังกันนะคะก็ต้องเช็คสถานการณ์บ้านเมืองกันก่อนค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะโรงหนังก็ยังคงปิดอย่างต่อเนื่องยาวจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ ซึ่งในเดือนถัดไปนั้นจะได้เปิดหรือเปล่านะคะอันนี้ต้องรอดูสถานการณ์กันไปเรื่อยๆค่ะ เอาเป็นว่าหนังที่น้ำจะเอามาอัปเดตให้กันในช่วงนี้นะคะเป็นหนังที่จอคิวรอฉายอยู่ค่ะ ซึ่งวันเข้าฉายนะคะอาจจะยังไม่นิ่ง ยังไงก็รอติดตามกันให้ดีนะคะ ว่าจะได้ดูกันเมื่อไหร่สำหรับวันนี้ค่ะจะมีเรื่องอะไรบ้างที่น้ำหยิบยกมาให้ได้ดูกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
Coming soon.
มาเริ่มกันที่เรื่องนี้กันเลยนะคะกับผังเดิมวันที่ สาม มิถุนายน หากกทมสั่งให้สามารถเปิดโรงหนังได้นะคะสำหรับครูเอล่าดาวร้ายที่ใครๆนั้นก็รู้จักเธอในเรื่องของความขบถ ความชั่วร้าย ความเกรี้ยวกราด และแน่นอนค่ะ ความจัดจ้านในเรื่องของแฟชั่นนั่นเองนะคะ ซึ่งภายใต้ความร้ายๆของเธอนะจริงๆแล้วเธอเป็นคนที่มีทั้งความฉลาด ความคิดสร้างสรรค์ แต่ว่าอาจจะออกแนวสุดโต่งไปซะหน่อยนะคะจนวันหนึ่งค่ะผลงานของเธอนั้นก็ได้ไปเข้าตาบารอนเนส วอนเฮลแมนตำนานแฟชั่นแห่งยุคนะคะ แต่ความสัมพันธ์ของพวกเธอกลับไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องรอดูกันนะคะในครูเอล่าค่ะ ครูเอล่านำแสดงโดยเอมมาสโตน เอมมาทอมสัน พอลวอเตอร์เฮาเซอร์ และโจฟราย กำกับการแสดงโดยเครกกิลเลสปี เริ่มฉาย ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ค่ะ เรื่องนี้ก็เช่นกันนะคะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงโรงหนังเปิดก็คงจะได้ดูกันสำหรับหนังลำดับที่ แปด ในจักรวาลสยองขวัญ The Conjuring นั่นเองค่ะ ซึ่งในภาคที่ สาม นี้นะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อสองสามีภรรยานักสืบสวนและนักปราบผีเอ็ดและลอเรนวอร์เรนไปเกี่ยวข้องกับการสืบคดีของแอนไชแอนจอห์นสันคดีฆาตกรรม ซึ่งนับเป็นคดีแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ที่ใช้ข้อแก้ต่างว่าเขานั้นถูกปีศาจเข้าสิงในการต่อสู้คดี การสืบคดีของทั้งคู่ในครั้งนี้จะทำให้พวกเขานั้นต้องพบเจอกับอะไรบ้าง รับรองเลยว่าจะน่าสะพรึงกว่าครั้งไหนๆอย่างแน่นอน รอดูกันได้เลยนะคะกับ The Conjuring The Devil Made Me Do It คนเรียกผีสามมัจจุราชบงการค่ะ The Conjuring The Devil Made Me Do It คนเรียกผีสามมัจจุราชบงการนำแสดงโดยเวราฟามิกา แพทริกวิลสัน โรรี่โอคอนเนอร์ และจูเลียนฮิลเลียตกำกับการแสดงโดยไมเคิลชาเวสค่ะ เริ่มฉาย สาม มิถุนายนนี้ ส่วนเรื่องนี้นะคะโดนเลื่อนแล้วเลื่อนอีกค่ะ เดิมทีเนี่ยจะเข้าฉายในสัปดาห์นี้แต่ก็ต้องเลื่อนออกไปอีกนะคะสำหรับหนังบู๊แอคชั่นสุดมัน Wrath of Man ซึ่งเป็นหนังดัดแปลงจากหนังฝรั่งเศสเรื่อง Cash Truck นะคะกับเรื่องราวของการล้างแค้นเมื่อ Patrick Hill หรือว่า H ค่ะ ได้เข้าไปทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำรถขนเงินให้กับบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ หน้าที่ของเขาก็คือต้องดูแลการขนเงินให้ปลอดภัยจากการปล้นนั่นเองค่ะจนวันหนึ่งนะคะก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขานั้นต้องเผยตัวตนออกมาทำให้รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นการวางแผนเพื่อแก้แค้นโจรกลุ่มหนึ่งที่ฆ่าโหดลูกชายของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของเจสัน สเตแธมกับผู้กำกับไกริชชี่ในรอบ สิบห้า ปีด้วยนะคะจะมันแค่ไหนรอดูกันได้นะคะใน Wrath of Man คนคลั่งแค้นปล้นผ่านรกค่ะ
And I do bear a grudge.
Wrath of Man คนคลั่งแค้นปล้นผ่านรกนำแสดงโดยเจสัน สเตแธม โฮลต์ แมคคาเลนี สกอตต์ อีสต์วูด และนีมอัลกา กำกับการแสดงโดยกายริชชี่ เริ่มฉายหนึ่งกรกฎาคมนี้ค่ะ
Coming soon.
คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่กำลังรอดูเรื่องราวของครอบครัวผีๆอย่างใน Hotel Transylvania ภาค สี่ นี้แล้วก็อดใจรอกันอีกสักหน่อยนะคะ แต่ว่าที่ไม่ต้องรอนั่นก็คือ วันนี้ค่ะนะมีหนังการ์ตูนสั้นที่จะพาเราไปรู้จักกับเจ้าทิงเกิลลูกหมาสุรกายร่างยักษ์ที่ครอบครัวนี้เลี้ยงไว้ค่ะ ซึ่งดราคูล่านะคะก็ไม่ค่อยว่างที่จะเล่นกับมันซะด้วย เขาก็เลยพยายามที่จะหาเพื่อนใหม่มาให้เจ้าทิงเกิลค่ะ แต่ก็ดูเหมือนว่าแต่ละตัวที่หามานะคะจะไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่เลย งานนี้ก็เลยเกิดเป็นความวุ่นๆค่ะ ซึ่งก่อนที่จะได้ดูหนังตัวเต็มๆกันนะคะ วันนี้ไปดูคลิปหนังสั้นพิเศษนี้กันก่อนดีกว่าใน Monster Pets Hotel Transylvania Short Film ค่ะ
Oh, have fun, Dinko. Huh? Uh-oh. No, no, I don't want to play. No, no, no playing. No!
Hotel Transylvania Transformania พากย์เสียงโดยอดัม แซนเลอร์ เซเลนา โกเมส แอนดี้ แซมเบิร์ก นิก ออฟเฟอร์แมน กำกับโดยเจนนิเฟอร์ คลูสกา และเดเร็ก ไดรมอน เริ่มฉายเร็วๆนี้ค่ะ คราวนี้มาดูหนังเขย่าขวัญกันบ้างค่ะ เรื่องราวของแอนโทนี แมคคอย ศิลปินแนว visual ที่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในคอนโดสุดหรูย่านคาบรินีกรีน แต่ก็กำลังต้องเผชิญกับปัญหาด้านอาชีพการเป็นจิตรกรที่ไม่ค่อยจะรุ่งสักเท่าไหร่นะคะจนวันหนึ่งค่ะ เขาได้พบกับวิลเลียมเบิร์กคนเก่าแก่ของที่นี่ และเขาก็ได้ฟังเรื่องราวในตำนานเกี่ยวกับนักฆ่าเหนือธรรมชาติที่มีตะขออยู่ในมือทำให้เขานั้นเกิดความสนใจ และพยายามที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อสร้างผลงาน ซึ่งเขานั้นไม่รู้เลยว่าที่เขากำลังทำอยู่นี้ มันเป็นการเปิดประตูสู่อดีตที่ซับซ้อน และมีเรื่องราวสยองขวัญรอเขาอยู่ค่ะใน Candyman ไอ้มือตะขอ
Candyman.
Candyman ไอ้มือตะขอ นำแสดงโดยยาย่าอับดุลมาทีนที่ สอง เทโยนาพาริส โคลแมนเดอมิงโก และนาธานสจวตจอร์เรตกำกับการแสดงโดยนีอาดาคอสตา เริ่มฉาย ยี่สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ
Coming soon.
มาถึงช่วงนี้นะคะกับ True ไอ ดี Playlist ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้ำจะเอาหนังของคุณพี่เจสันสเตแธมมาฝากกันค่ะ ซึ่งพี่แกนะคะก็มีหนังหลายเรื่องกันเลยทีเดียวที่อยู่ใน True ไอ ดี แต่วันนี้น้ำจะขอยกมา สาม เรื่องด้วยกันค่ะ จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องนี้นะคะกับ Chaos หากแผนโจรกรรมสถานโลกปี สองพันหก กับเหตุการณ์ปล้นธนาคารสุดระทึกที่จับเอาตัวประกันเป็นเครื่องต่อรอง โดยมีลอเรนซ์เป็นผู้นำทีมการปล้นในครั้งนี้ ซึ่งเขาต้องการเจรจากับเควนตินคอร์เนอร์สนายตำรวจหน่วยสืบสวนเท่านั้น แต่ในระหว่างนั้นก็เกิดความชุลมุนขึ้นจากการระเบิด ในขณะที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่ความวุ่นวายนั้น พวกเขาไม่รู้เลยว่าเงินจำนวนมหาศาลกำลังถูกถ่ายโอนสู่บัญชีธนาคารต่างๆ แล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไง
He's buying time.
ต่อต้องไปดู
The longer we wait, the greater the risk.
กันค่ะ
We're going in.
Detective Connors.
Dots. Is the pattern starting to emerge?
Hurley.
ต่อกันด้วย
Yeah.
ปาร์ เกอร์ปล้นมหากาฬปี
Time for a vacation.
สองพันสิบสาม ค่ะ ยัง อยู่กันที่การปล้นนะคะซึ่ง
Give me a name.
คราวนี้ค่ะพี่เจสันขอรับบทเป็นโจรที่ชื่อว่า
Someone on the inside. It's Rogers?
ปาร์เกอร์
Daniel Palmer?
เขาได้ปฏิเสธงานโจรกรรมเพชรจากผู้จ้างวานลึกลับ แต่การปฏิเสธของเขานั้นกลับกลายเป็นว่าเขาถูกหมายหัวซะได้ จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด งานนี้เขาก็เลยตัดสินใจร่วมมือกับเลสซี่โรเจอร์สนักอสังหาริมทรัพย์สาว เพื่อสืบไปถึงต้นตอของแผนการปล้นในครั้งนี้ ว่าแท้ที่จริงแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันแน่
Take off your clothes.
What?
I have to know if you're wearing a wire.
How do you sleep at night?
I don't drink coffee after seven.
และอีกหนึ่งเรื่องนะคะกับ The Italian Job ปล้นซ้อนปล้นพลิกถนนล่าปี สองพันสาม ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็ยังคงอยู่กับการปล้นค่ะ ว่าด้วยเรื่องของการวางแผนปล้นทองคำมูลค่า สี่ ล้านปอนด์ที่เมืองตูรินประเทศอิตาลี โดยแก๊งอาชญากรชาวอังกฤษ ที่สมาชิกในแก๊งแต่ละคนระดับหัวกะทิทั้งนั้นค่ะ แต่แน่นอนค่ะไม่มีสัจจะในหมู่โจร เมื่อมีสมาชิกในแก๊งหักหลังทำให้พวกเขาที่เหลือต้องออกตามล่าคนทรยศ และเอาทองกลับคืนมาให้ได้ค่ะ จะตามล่าได้ไหมต้องไปดูกันนะคะ
Coming to us. Gridlock every route except for the one we choose. Force that truck to go exactly where we want it to go. Stop them before they hit the street. This is it, guys. Moment of truth.
อย่างที่น้ำได้บอกไปค่ะว่าเป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะที่น้ำได้เลือกมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน ยังมีความสนุกอีกเยอะแยะเลยค่ะ ลองเข้าไปเช็คดูกันเพิ่มเติมได้ในแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับผังโปรแกรมที่นะเอามาแนะนำให้คุณผู้ชมในวันนี้นะคะจริงๆก็มีหนังเยอะกว่านี้อีกค่ะแต่ด้วยสถานการณ์ค่ะบางเรื่องก็เลยต้องเลื่อนออกไปสักไกลเลยที่จ่อคิวอยู่ใกล้ๆนี้ก็ยังมีไม่กี่เรื่องนะคะยังไงก็รอฟังประกาศจากกทมกันอีกทีสำหรับมาตรการการเปิดโรงหนังหรือถ้ามีการอัปเดตเพิ่มเติมแล้วก็น้ำจะรีบเอามาบอกคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะน้ำเองนะก็คิดถึงการดูหนังในโรงภาพยนตร์ไม่แพ้คุณผู้ชมเช่นกันนะคะแต่เราทุกคนก็ทำได้แค่อดทนรอค่ะซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถกลับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวได้แบบนี้อีกเช่นเคยทั้งสามช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง True Vision ช่อง True Insight และ True Movie Hits นะคะรวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางกับ True ไอ ดี นั่นเองค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่ต้องย้ำต้องเตือนกันอยู่ตลอดจะออกจากบ้านไปไหนมาไหนอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยเอาไว้ตลอดเวลานะคะหมั่นล้างมือหรือว่าพกเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะน้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ Coming soon.